ขายได้บ้างไหมตา
ก็พอได้
พอได้ เมื่อกี้พูดชอดๆๆพอเข้ากล้องหน่อยพอได้ ต้องเสียงหล่อ ถ้ามันเสียงหล่อนะ แล้วยายไปไหนน่ะ
ยายอยู่ตลาด
อยู่ตลาดนู้น มันจะมีคนจีบเราด้วยตอนนี้
ไม่จีบหรอกเดินไม่ไหว
เดินไม่ไหว อ๋อ แล้วตะไคร้ทำอะไรอ่ะ ตัด
แต่
ตัดแต่ง ว่างๆพี่น้อง ว่างแห้งมือนี่ ว่างตลาดเงียบๆจังหน่อย ร้านแกงบ่มา
ร้านแกงบ่ได้มีร้านไก่ ร้านไก่ขายดี
ขายดีอยู่ แต่ก็เริ่มเงียบแล้วเงียบเร็ว มันเงียบเร็วครับพี่น้อง
ขายดีร้านไก่
ร้านแกงบ่มาก็เลยเงียบเร็ว ธรรมดาช่วงนี้ยังมีคนย่างอยู่เลยมื้อนี้เริ่มเงียบแล้ว นั่งคุยกับตา เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาขายพืชผักสวนครัวพี่น้อง มาจากอ่างทอง ส่วนกล้วย หัวปี มีหมดทุกอย่าง
ปีละ10 บาทเอง
มีทุกอย่างมีทุกอย่างขายถูกๆ10 บาท20 บาท
นึกว่าไม่มาขาย เก็บแล้วเหรอ
อะไร
ตะไคร้
ตอนนี้ของขายหมดหรือว่าไม่เยอะ เอามาไม่เยอะอันนี้อะไร จานแดง
ค้าไม่มี
น้ำไม่มี
ตังค์ไม่มีไปซื้อ ของมันแพง
มื้อนี้อากาศร้อนร้อนพี่น้องร้อนแฮง
ร้อน
อากาศมันร้อน
ร้อน
โอ้โหยิ่งอยู่ใกล้เตาโอ้โห
ร้อนแล้ว
หน้าดำหมดเลยเนี่ย
ดาวเขาเพียน
ไม่น่าเปลี่ยนอาชีพเลย เป็นดาราอยู่ดีๆเป็นดาราดีๆอยู่ดีๆอยากจะมาขายของนะ
ก็อยู่ดีๆไม่ชอบ ดูขายของดีไง
ฮ้อนพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนร้อนจนสิเป็นลมร้อนเลย มานั่งพักเมื่อยอยู่ร้านผู้ใหญ่
เออ ขายของดีที่ไหนแล้ว
ก็ขายดีอยู่แต่ว่ามันคนมันหมดเร็ว
ของมันแพง
คนมันหมดเร็ว
คนจะแย่กัน
เดี๋ยวนี้ทำไมมีของน้อยจัง
ขายไปมาทุนหมด
ของน้อยเดียว ใครไปใครมาทุนเบิด ทุนเบิด
ขายดีจังแต่
เหลือค่าน้ำมันเติมกลับอ่างทองก็พอ
เออกับเออ
น้ำมันค่าน้ำมันกลับอ่างทองกับ400-500 500ถึงไหม กลับ ไปถึงบ้านไหม500ไปกลับได้ ไปกลับได้500ก็ยังดี แกก็ขายดีนะ เอามาเล็กๆน้อยๆ แกก็ขายเบิดทุกมื้อนะ แต่มื้อนี้บ่เบิด มื้อนี้เงียบ
ขายถูก
ขายถูก ใครมาขายละแวกนี้อะ เรียบร้อย เสร็จหมด แกกินเรียบ
10 บาท
ไม่มีมะเขือเทศเหรอ
โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลยจ้า นั่น